นี
ก็ใบ่ อยากกินไข่หวาน
วันนี้เจ๊เอยามากินอาหารญี่ปุ่นใช่ไหม
อยากกินไข่หวานได้นะคะ
แล้วว่าเจ๊เอยาจมูกมีอะไร
เป็นแมว
หายไปแล้วเจ๊เอยาจะกินไหวไหม นะ ไปไหน
อย่านั่งลงค่ะ ของป๊าป๊า
ของโปรดเอยาคือไข่หวานใช่ไหม นะ
ปูอัดแบบนี้อยากกินได้
มี เนื้ออย่างอื่นเอยาไม่กินเอยาขอกินเฉพาะไข่หวาน
เอาช้อนอ่ะ
เป็นจมูกเสือใช่ไหมเอยาหรือเป็นจมูกหมู ใช้ได้ไหม ฮะ เอยา
หยอดอิวนิดนึงไหมล่ะ
เอยาอร่อยไหม โอ้แปลว่าอร่อยใช้ได้ใส่ซีอิ๊วนิดนึง
ไม่ใช่ทำอย่างนั้นไม่ใช่ทำอย่างนั้นพี่ยามันจะหล่นเดี๋ยวข้าวมันหล่น
เยี่ยมเลยนะ อือหือ อันนี้ของโปรดเอยาเลย
เชิ ญเลยจ้ะ
นะจะกินหมดไหม
เอามาข้าว
หมดแน่นอน <laughs> อ่ำ ไว้เจอใหม่ไว้เจอกันใหม่